เปลี่ยนไปกล้องหน้าก่อน
นะ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ
สวัสดีครับอยู่วันนี้อยู่กับ
พี่ปื้ม
พี่ปื้ม เจ ที วี นะครับ แล้วก็ R R บี ลิฟ เออ R A B ลิฟนะครับ
I believe
R R A B ลิฟนะครับตอนตอนเนี้ยตอนนี้ผมพวกผมจะมาตกปลากันกับกับ R พี่ปื้มใช่ไหมครับ จะตกปลาจะตกปลาดุกตัวใหญ่นะครับ
พี่ไก่ พี่ไก่ปื้มมีไก่แล้ว
นี่หน้าคนนี้เลยนะครับคือพี่ปื้ม นี่คือเบ็ดตกปลาของพี่ปื้มนะครับ นี่แม่น้ำแม่น้ำหนังย่อย
นี่ครับนี่ครับเหยื่อนะครับเหยื่อ
เหยื่อเหยื่อนั่นก็คือ
หัวกุ้ง
กุ้ง
สะดุ้งสะเทือนนะครับ ผมจะปล่อยนะครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับท่านอาจารย์พี่ปื้มไม่ใช่อาอาพี่ปื้มไปแล้วครับ เร็วคนรอดูอยู่เนี่ย
เวลาถ้าลงมันเท่ๆเวลาถ้าปล่อยมันเท่ๆ
นี่พี่ปื้มจะปล่อยท่าเท่นะครับ
โอ้ยเท่มากๆ
นี่อันนี้คือกระแท่งน้ำนะครับสามารถดูดน้ำได้ อันนี้คือที่กันของพี่ปื้มมีสองฝั่ง
มันกินไปแล้วครับ นี่วันวันนี้ผมจะมาเล่นเหยื่อปลอมให้ดูนะครับ
เล่นเหยื่อปลอมเหรอครับไม่ตกปลาจริงเหรอครับเดี๋ยวท่านผู้ชมว่า
นี่ผมเล่นเหยื่อปลอมตกปลาอยู่นะครับ
พี่ปื้มพี่ปื้มจะซื้อของเล่นในบีมา
ซื้อดิ
อันนี้คือหลังอันนี้นะครับ ที่น่ากลัวมาก อ้าว
นี่ดูนั่น
อาพี่ปื้ม อาพี่ปื้มทำอะไรอ่ะ
ให้บีตกบ้าง
โอเคพี่ปื้มเป็นคนถือนะ
นี่บีเลื่อนแบบนี้นะเดี๋ยวปลามันมากัดแบบนี้เลื่อนแบบนี้ โอเคปะ
มาพี่ปื้มมามาถือครับ มาถือครับพี่ปื้ม
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเจดีทีวีนะครับ
เอ้ย นี่ ถ่ายถ่ายตัวบีด้วย
วันนี้ผมก็มาอยู่ต้นกล้วยครับผมก็มีอยู่ตรงนี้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 นะครับ
เอ้ยพี่ปื้มมาถ่ายกล้องหลัง
เออเรามาดูเรามาดูกันถ่ายตรง
สวัสดีครับวันนี้ครับนี่ผมจะตกปลา แบบแบบไม่เหมือนใครนะครับ
โอ้ไม่เหมือนใครเนาะ
ไม่เหมือนใครนะครับ
แต่เหมือนคนกระโปรงเนาะ
ไม่เหมือนคนกระโปรงเลยครับท่านผู้ชมว่าคนกระโปรง
คุณทำอะไรของคุณเนี่ยกระโปรงมาก
ขนาด ตึ๊ด
อ้าวไม่อ้าวท่านผู้ชมว่ามีลิฟต์เลยครับอ่ามีลิฟต์อะ ว่าเลยครับ
ว่าเดี๋ยวปล่อยเป็ดตกแม่ง
อุ้ย มาถ่ายไหม วันนี้ครับอามีลิฟเขาจะมาถ่ายนะครับ วันนี้ผมก็ไม่อยากถ่ายอะครับอืม ผมก็เป็นเด็กโขดอยู่แล้ว ผมตกปลาได้